เฮ้ยอยู่ไหนวะ
นี่
เต้นจนลืมทาง
กล้องอยู่ด้านนี้
ขอโทษ
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้
หมดเต้น ทางนี้ โอ้ยเหนื่อยเข้ามาทางนี้
สตูเรากว้างจริงตอนนี้
จริงแจ็คอยู่ไหน
อยู่นี่ แหมแค่นี้ก็ต้องมองข้ามกันด้วย
อยู่นี่อยู่นี่
อ่ะ
พอแล้วพอแล้วกล้องก็จับเหนื่อยแล้วเนี่ย
อ้าวกลับมาครับตอนนี้ได้เวลาเกมมิตรรักแฟนเพลง
ครับ
วันนี้โจทย์ยากมาก
โจทย์ยากมากเดี๋ยวเรารับสายเราค่อยบอกหรือว่าเราบอกได้เลย
อย่าเลยอย่าเพิ่งบอก
รับสายก่อนดีกว่า
เอาช็อกน้องตอนที่น้องคุยกับเราดีกว่านะฮะ เกมนี้เป็นเกมมิตรรักแฟนเพลง
ฮะ
ให้เลือก
ร้องเพลงของศิลปินคนนั้นอะที่เราจะพูดขึ้นมาเนี่ย3เพลง ร้องได้3เพลงปุ๊บเปิดป้ายรางวัลเลย
แต่ผมเป็นมิตรรักแฟนเพลงของคุณได้
เอาอีกทีเป่าปากก่อน เอาอีกที
เป็นมิตรรักแฟนเพลงของคุณได้
จริงป่ะคุณรู้เหรอคุณรู้จักเพลงดิฉันเหรอ
ง่าย
พูดมา
โอ้โห
ขอโทษ
โอ้โห
ขอโทษ
คุณ
ของขึ้นของขึ้น
โอ้โหขายผมเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
ยังไงเพลงอะไรรู้จักเพลงอะไรบ้าง
นี่ไงผมจำได้เลย
1 2 3
เจ็บอยู่ทุกเช้าที่ต้องลืมตาแล้วไม่เห็นเธอ
ขอเพลงที่2
ชะ วับวาว
เพลงที่3
วับวา
โอ้โหถ้าได้แค่นี้อย่าร้องเลยพี่
ว ฮะ
3
จะผิดมากไหมถ้าฉันไม่ร้องไห้วับวาว
อ้าว สายน้องมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแก้วค่ะ
ป้อเหรอ
แก้วค่ะ
แก้ว
แก้ว
ใกล้กันมากแก้วกับป้อ
แก้ว แก้ว
ค่ะ
แก้วแก้ว เป็นแฟนคลับของศิลปินคนไหนคะ
ฟังได้หมดอะค่ะ
ฟังได้หมดเหรอเอาแบบมีคนที่แบบพิเศษพิเศษที่เราแบบฟังแล้วเราจำได้ทุกเพลงป่ะ เกือบทุกเพลงอะไรเงี้ย
พี่ไดเอนโดฟินค่ะ
พี่ไดโดฟิน
งั้นมิตรรักแฟนเพลงของคุณในวันนี้ครับได้สิ่งนั้นดีซานิครับ
แจ็ค
นะ
ช็อกน้องทำไม
เอาของให้
เอาดีๆดิเอา มาริวันเจมิน่า
สงสารกันหน่อยได้ไหม
ได้ป่ะ
ใจมันรักอีกไม่ไหว
ได้ป่ะแก้ว
เมื่อจะมีรักใหม่
เพลงนี้อะคะ
ไม่ใช่
ไดโดฟิน
ศิลปินเอาใครเอาใคร
ไดโดฟิน 3 เพลง
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาน้องน้องรู้อยู่แล้ว
เอาโถเอ้ย
เอาที่มันยากกว่านี้หน่อยดิ
ไอ้ยากกว่านั้นเอาคุณ
สิงโตนำโชค
ได้
สิงโตนำโชค
มาครับสีความโชค3เพลงมา โถเพลงช้าเขาก็ดังนะ
ดังนะ
เพลงเร็วก็ดัง
อยู่ต่อเลยได้ไห
อ่ะ <laughs> จบเร็วแท้ นี่มันชื่อเพลงหนู
อยู่ต่อเลยได้ไหม
เลยได้ไหม อย่าเพิ่ง
อย่าปล่อยให้ตัวฉัน ไป
เ
เธอก็รู้ว่าเพื่ออะไร
ธอหมดแล้ว
ตอน
เยี่ยมมากเพลงต่อไปเพลงต่อไป
อ่ะ
เพลงต่อไป
เอาเพลงที่เอา featuring กับคนอื่นก็ได้นะ
ได้
นึกไม่ออกอะค่ะ
นึกไม่ออกพี่แจ็คใบ้ดิ
ฮะ
ใบ้หน่อย
นี่ไง
อะไร
ชายกลาง
ลองได้ป่ะ
อืม
ชายกลาง
ได้ป่ะไม่ได้อีก
ไม่ได้
เอาที่น้องรู้ดีกว่า
เอาที่รู้แล้วกันเอาที่รู้
ได้เอโดฟินมา3เพลงมา
มา เอาไดโนฟินก็ยังไม่รู้อีก
น้องแก้ว
ไดโนฟินนะ
ตื่นเต้นค่ะ
3เพลง
หนูไดโนฟินลูก
ค่ะ
3เพลงลูกว่ามา
เดี๋ยว
นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ
นึกไม่ออก แสง วันเพ็ญ
โดดเดี่ยวกับความเหงาอยู่กับเงา
จันเป็น เดี๋
กับเงา
ที่
ยว
ที่พูดไม่เป็น
ยังไงต่อ
ฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จัก
เพลงที่สองเพลงต่อไป
อืม
รัก7ปีดี7หน
น้ำเต็มแก้วร้องไงน้ำเต็มแก้ว
คื นข้ามปี
ฉันยังต้องรออีกนานไหม
รอจะ นานไหม ถึงเธอจะเจอกับรักที่เธอ
อันสุดท้ายไม่ช่วยแล้วนะ
คอยบอก
เพลงสุดท้าย ไม่ช่วยแล้ว
อยากเป็นคนพิเศษ อยู่ในกัน
อยู่เป็นคนพิเศษ
ช่วยอีกแล้ว
วันคือ ที่ต้องอยู่ยังเหงาใจ
มาอีกมาอีกอยากเป็น
อยากเป็นคนพิเศษ
ให้มันคุ้มรางวัล
อยากเป็นคน
ทำไมคุณพิเศษจะย้อนกลับไปทำไม
แก้ว พี่ให้ได้ครึ่งชิ้นจริงๆเลือกอันไหนที่พี่สับครึ่งให้ได้ไหมอะฮะ โอ้ นี่ช่วยจนแบบไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วว่า
เอาเป็นกวินสับชิ้น
จากเกาหลี
เอางี้แก้วพี่ขอเพลงเดียวไดโนฟินที่ไม่ซ้ำกับเมื่อกี้นี้ไม่ช่วยเพลงเดียวมา5
สี่
4 3 2
พอ
1
อ่ะร้องมาแล้วอะไรนะ โอ้โห
หมดเวลาครับผมแก้วครับ
bye bye
ไม่ได้จริงๆ พี่ขอโทษด้วยเพราะว่าถ้าช่วยเยอะกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวคนอื่นที่เขาเล่นเพลงไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าพี่เนี่ยไม่ยุติธรรมกับเลย
ค่าคนเยอะ
จริง
ค่ะ
ๆแก้วไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
รักนะแก้วนะ
I love you มา
รักผู้ชายนี้ค่ะ
รัก พี่ไหมรักพี่ไหม
bye bye ครับ
ค่ะ
ค่ะ
bye bye ไม่ได้ถ้าเกิดว่าช่วยไม่ถ้าเราช่วยเยอะไปกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวคนอื่นจะ
<laughs> มีเยอะเลยนะ ถ้าอยากรักต้องไม่กลัวคำว่าเสียใจหนึ่งใจกันแค่ดูตอนถึงความรักเนี่ย มีเยอะเลยนะ
คุณลองให้โจทย์ดิฉันดูสิ
ฮะ
คุณลองให้โจทย์ดิฉันดูดิฉันจะทำได้ปะ
เอาง่ายๆนะ เต๋าสมชาย
ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตาเท่านั้นเต๋าเหรอ
หนึ่งเพลงผ่าน สองเพลงสอง
นี่แหละสมชายนี่แหละสมชายตั้งแต่หัวจดเท้า
ทีที่สาม
ไอเนี่ยแหละไอเนี่ยแหละเดี๋ยว
โยนไหม
ไอโยน
อยากเป็นแค่นี้เอาเป็นแค่บอดี้การ์ดในเท่าไรยังทนได้
เยี่ยมมาก เยี่ยมมากเลย เฮ้ยเอาต่อเลยไหม
ไอ้บ้าเนี่ย
เฮ้ยฉันให้โจทย์คุณบ้าง
เอามา
ทันตะกั่วทุ่ง เร็วๆ
มันมาจากไหน
เอ้ยใครเป็นใครไม่สำคัญหรอกเฮ้ย
เธอเป็นใครไม่สำคัญหรอก มันมาจากไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ทางเธอไปจะไม่ขวางทางหรอกแต่ถ้า
เพลงที่สอง
เหมือนได้ตกน้ำลงไป ไร้ประโยชน์
เพลงที่สามได้ปะ อย่าโยนมานะโยนมาไม่ได้โยนอย่าโยนเพราะเพลงที่ได้อะร้องไปหมดแล้ว มีเดี๋ยวนะ โหยากว่ะเดี๋ยว
โอ้ยมันเพลงเดิมป่ะ
เพลงเดิม
จุดให้เท้าเป็นไฟ
ไม่เพลงใหม่นี่อีกเพลงหนึ่ง
ให้มันหายไปพร้อมในเพลง
นี่เราต้องเล่นอย่างนี้คุณน้องขา
<laughs> เฮ้ยเอาใหม่ๆเลยดิ
ใหม่ๆตู่ภพธร
จะวอนคอยตายยังไงเธอเกิดก็คงไม่เปลี่ยนให้อยากไป
เพลงที่สอง Ooh baby
มาเพลงเดิมมาเพลงเดิมเอาอีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวก่อน โปรดอย่ามาสงสารอย่าให้ความหวังฉันโปรดเธออย่าเห็นใจ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หากไม่ต้องการกันเพลงที่สาม
เฮ้ย อะไรอ่ะ
หากวันในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน
นี่เรายังอยู่ด้วยกั น
ไม่รู้ว่าใจฉันจะมีความสุขมากขนาด่ไหน
นี และนี่แหละคือเกมมิตรรักแฟนเพลงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆจะโทรเข้ามาเล่นเนี่ยน้องๆต้องแบบว่าไวต้องไวต้องเร็วหรือถ้าไม่ไวไม่เร็วเนี่ยเราให้โอกาสอยู่แล้วแต่ว่าต้องยังไงก็ต้องร้องได้อ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง หรือไม่ก็ที่สำคัญครับถือ iPad ไว้ข้างตัว
หาเลย
search ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาได้เลย
ใช่เรารออยู่แล้ว
โอเฟรครับผมช่วงหน้าครับยิงฉุบวัดดวงครับแจ็คไรเดอร์แข่งกับซานิเอสมักแจ็คเอสวาซานิส่งไปที่8787ครับหลังเพลงของ
ครับ
TVXQ กับฮิวแมนอยเจอกันครับผ
ไปเลย
ม สุดท้ายฉันขอให้